สวัสดีค่ะชาวราศีเมษทุกท่าน คลิปนี้ก็เปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนพฤศจิกายน ชาวราศีเมษก็เป็นชาวธาตุไฟนะคะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะคะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ เรามาดูไพ่กันเลยดีกว่านะคะสำหรับเดือนนี้นะคะตัวตนก็จับได้ไพ่สเตทนะคะก็เป็นรูปผู้หญิงจับปากสิงโตนะคะก็เป็นคนที่มีความสามารถนะคะเป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยนะไพ่ใบนี้นะคะ แล้วก็บางทีนะคะในเดือนนี้ถ้าเกิดมีคนมาชอบท่านก็อาจจะค่อนข้างจะมีมาตรฐานสำหรับคนที่มา ที่จะมาถูกใจหรือว่าที่เราจะเลือกนะคะค่อนข้างสูงนะคะสำหรับเดือนนี้นะคะ เก่งด้วยนะคะแล้วก็อีกไพ่อีกใบหนึ่งนะคะก็เป็นไพ่10ดาบนะคะก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็ ระวังเกี่ยวกับเรื่องจะมีคนมาแอบอิจฉาท่านด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวตนของท่านนะคะ แล้วไพ่ใบสุดท้ายนะคะก็จะได้เป็นไพ่9คทานะคะก็หมายถึงว่า คือในเดือนนี้อาจจะมีอะไรที่มันเหน็ดเหนื่อยเข้ามานะคะไพ่ข้างๆก็จะเป็น Chariot นักรบนะคะถึงจะเหน็ดเหนื่อยอย่างไรนะคะสำหรับเดือนนี้ท่านก็มั่นใจว่าสามารถที่จะ ฝ่าฟันอุปสรรคหรือว่าอะไรก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นการเงินหรือว่าการงานนะคะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะคือมีความมั่นใจที่จะทำอะไรลงไปนะคะบางทีอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะก็แต่สามารถที่จะ ต่อสู้ไปได้นะคะรวมถึงเรื่องความรักด้วยนะคะ อาจจะมีเดือนนี้อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางนะคะแล้วก็มีภาระที่ให้วิตกกังวลเยอะมากหน่อยนะคะในเรื่องของงานแล้วก็ในเรื่องของเงินด้วยนะคะ แต่ว่าเดือนนี้ต้องบอกเลยว่าโชคดีมากนะคะมีไพ่10เหรียญเข้ามานะคะ10เหรียญก็เป็น เหรียญนี่ก็คือเงินนะคะท่านมีโอกาสที่จะได้มีเงินเข้ามาให้ท่านใช้เยอะมากพอสมควรนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งของโชคลาภนะคะแต่ว่าอยู่ในตำแหน่งอื่น ก็ขอทายว่าท่านมีโอกาสที่จะได้ มีเงินเข้ามาใช้นะคะผ่านเข้ามาให้เราใช้เป็นจำนวนเยอะที่สุด เพราะว่าเป็น10เหรียญนะคะแต่ว่าจะเยอะเป็นเงินหมื่นเงินแสนอะไรก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยนะคะในบางครั้งเราก็ต้องดูพื้นดวงด้วยนะคะ แล้วก็ในตำแหน่งของโชคลาภท่านก็จะได้เป็นไพ่เดอะมูนกับหัวนะคะ เดอะมูนก็เป็นพระจันทร์ใช่ไหมคะมันก็อาจจะมีความวิตกกังวลนะคะในการจับจ่ายหรือว่าการจัดการเงินของเราในครั้งนี้นะคะอาจจะมีการลงทุนหรือว่าการจ่ายเงินสุรุ่ยสุร่ายเผลอจ่ายออกไปนะคะแต่ตอนนี้ก็เริ่มคิดว่าเราจะหมุนเงินยังไงเราจะจัดสรรเงินยังไงเกี่ยวกับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยนะบางครั้งก็เป็นเรื่องการลงทุนนะคะแต่เดือนนี้นะคะเงินของท่านก็เข้ามาเยอะนะคะก็ไม่น่าจะวิตก คือคงต้องวิตกกังวลนะคะแต่ว่ามันก็จะค่อยๆดีขึ้นนะคะเพราะเดอะมูนก็เป็นไพ่กลับหัวก็หมายถึงว่าไอ้ที่มันมืดๆเนี่ยมันก็จะเริ่มเช้าแล้วอาจจะใกล้ตีสี่ตีห้าท่านก็ต้อง รออีกนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ ให้ระวังด้วยอย่าต้องรอบคอบเกี่ยวกับพวก การเงินพวกสัญญาต่างๆนะคะพวกกฎหมายอะไรพวกนี้นะคะมีไพ่ Justice เข้ามาแล้วก็มีไพ่ The Fool อยู่ในค่าใช้จ่ายก็หมายถึงว่าบางทีเราก็อาจจะใช้เงิน ใช้เผลอไปอีกทีก็หมดไปแล้วอย่างเงี้ยถึงจะมีเงินเข้ามาเนี่ยก็มีโอกาสที่คือตัวท่านเองนั่นแหละจะวิตกกังวลกับสิ่งที่ท่านใช้จ่ายไปนะคะ แล้วก็มีไพ่เกี่ยวกับเงินเยอะเหมือนกันนะคะก็เป็นมีอีกอันหนึ่งก็คือเป็นไพ่5เหรียญค่ะก็มีคนจะมา เหมือนกับว่ามีคนจะมาขอเงินเราอะมาคอยที่มีค่าใช้จ่ายเข้ามาอาจจะแบบ ค่าใช้จ่ายที่บางทีก็ไม่น่าจะต้องจ่ายไปก็ท่านก็ต้องจ่ายไปนะคะ ระวังเกี่ยวกับพวกสัญญาเงินกู้อะไรพวกนี้นะคะพวกสัญญาต่างๆอะไรที่มันเป็นเอกสารอะ paperwork อะไร รวมถึงการเขียนด้วยนะคะบางทีก็เกี่ยวกับการเขียนนะคะมีไพ่ The Lover เข้ามาก็หมายถึงว่าพวกเกี่ยวกับสื่อโซเชียลอะไรพวกนี้นะคะการที่เราเขียนออกไปแล้วมันจะมัดตัวเราเองนะคะก็เขาก็บอกว่า ให้ระวังนะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับการถูกหักหลังความไม่จริงใจหรือว่าถูกอิจฉาจากใครก็ไม่รู้นะมองไม่เห็น แล้วก็ระวังเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะคะไอ้10 ดาบที่อยู่ในตัวท่านก็บางทีก็หมายถึงเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ มีไพ่ที่ดีๆนะคะแต่เดือนนี้เหนื่อยหน่อยนะแต่ก็พูดถึงไหนๆก็พูดถึงเรื่องเหน็ดเหนื่อยก็มีไพ่ Emperor เข้ามาก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยนะคะแต่ไพ่ที่ดีๆก็อย่างเช่น The Sun นะคะบางทีสิ่งที่ท่านทำแล้วเนี่ยค่ะคนก็จะมองเห็นนะคะเพราะว่า The Sun ก็เป็นพระอาทิตย์นะคะ มีพระจันทร์กับหัวก็คือตีสี่ตีห้า โผล่มาอีกใบนึงก็เป็นพระอาทิตย์นะชีวิตเจิดจ้ารุ่งโรจน์นะคะมี The Star เข้ามาก็จะมีเรื่องยินดีที่ท่านก็นึกไม่ถึงเข้ามาเช่นกันนะคะแต่ว่าการคบ การที่ว่าเราจะคบกับใครนี้ก็ให้ระวังมากหน่อยนะคะ มีปัญหาอะไรก็ให้ปรึกษากับคนที่สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้นะคะ มีไพ่ Magician อยู่ที่ตำแหน่งของอุปสรรคอริอะไรพวกนี้นะคะบางทีถ้าเราไม่พูดออกไปเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรแล้วเราเงียบๆเงี้ยอธิบายไม่ถูกหรืออะไรเงี้ยก็จะทำมันก็จะคือมันไม่ค่อยดีนะพูดถึงมันอยู่ในตำแหน่ง อยู่ในอุปสรรคก็คือว่ายิ่งเราแบบไม่พยายามเคลียร์ปัญหาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นทำให้ท่านลำบากเองนะคะ โอเคคิดถึงเงินไว้ก่อนก็ดีเหมือนกันนะคะมีเงินเข้ามาเยอะแยะนะคะแล้วก็ มีไพ่ The World ก็คือไพ่ที่เทวดาคุ้มครองหรือว่ามีใกล้ๆกับตัวท่านเองก็มีความสามารถ เยอะพอสมควรเหมือนกันนะคะหรือว่าถึงจะมีปัญหาอะไรที่บางทีเราคิดว่าเราทำไม่ได้ก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะแล้วก็มีคนเข้ามาชอบเราเสียด้วยนะคะ บางทีก็เป็นคนที่มียศมีตำแหน่งอะไรพวกนี้นะคะแต่เดือนนี้มันก็มีเรื่องของการหลอกลวงเยอะนะในตำแหน่งของ คู่ค้าคู่สัญญาลูกหนี้เจ้าหนี้รวมถึง แฟนด้วยนะคะก็จะได้เป็น High Priestess นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้อารมณ์อ่อนไหวนะคะแล้วก็เกี่ยวกับความไม่จริงใจด้วยนะคะก็เป็นได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะอย่าเหมาว่าไปเป็นทุกอย่างหรือบางทีก็ไม่ได้เป็นเลยพอดีมีตำแหน่ง High Priestess ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อารมณ์อ่อนไหวน้อยใจง่าย น้ำตาไหลง่ายเหลือเกินพูดนิดพูดหน่อยก็จะสะเทือนใจนะคะ อันนี้ก็หมายถึงตัวเราเองหรือว่าคนที่เราติดต่อด้วยนะคะหรือคนที่เราคบค้าอยู่ด้วยนะคะมันอยู่ในตำแหน่งของ คนรัก นะคะแฟนแล้วก็ถ้าเกิดคู่สัญญาอะไรพวกนี้ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะคะก็จะต้องถ่ายว่ามันต้อง รอไปสักพักหนึ่งนะคะมันอาจจะมีอะไรที่ เรายังศึกษาไม่ได้เต็มที่นะคะ มีไพ่เกี่ยวกับเทวดาประจำตัวแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่2ใบนะคะใบแรกก็คือ The World นะคะที่พูดให้ฟังนะคะก็คือคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะคะไปที่ไหนก็พอมีอุปสรรคก็มักจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะแต่ติดข้างๆก็จะเป็น The Lover ก็อาจจะเกี่ยวกับงานที่ ว่าเป็นพวกโซเชียลอะไรพวก สื่อออนไลน์ต่างๆนี่ก็อาจจะมีปัญหาคืออาจจะมีอุปสรรคทำให้เราเหนื่อยใจนิดๆหน่อยๆนะคะเพราะว่าข้างๆมันก็ถัดไปก็จะเป็น judgment นะคะเดือนนี้ถ้าเกิดเรามีความรู้สึกว่ามีคนกดดันทำให้เราแบบว่า โอ้โหฉันทนไม่ได้ได้ถูกเอาเปรียบหรืออะไรเงี้ยก็ขอให้เรา หันหลังให้กับสิ่งเหล่านั้นนะคะอย่าไปทำสิ่งที่ไม่ดีนะคะ judgment นี่หมายถึงว่าเป็นเวลาที่ว่าสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่ดีกำลังจะมาปรากฏผลมันขึ้นอยู่กับว่าตัวท่านจะดึงอะไรออกมาถ้าเกิดท่านทำในสิ่งที่ไม่ดีนะคะไอ้ตัวที่มันไม่ดีอ่ะสิ่งที่มันไม่ดีมันก็จะรีบพุ่งเข้ามาหาเหมือนกับเรามีพลังลบ ถ้าเรามีพลังลบเนี่ยมันก็จะดึงสิ่งที่ลบๆเข้ามาถ้าเรามีพลังบวกมันก็จะดึงสิ่งที่ดีๆเข้ามาแต่บางทีในเดือนนี้มันเราอาจจะโดนคนมากดดันทำให้เรารู้สึกแบบว่า ฉันทนไม่ได้แล้วนี่ฉันต้องแบบเอาคืนอย่างเงี้ยก็ขอให้ไปสงบใจนะคะคือทำให้น้อยที่สุดนะคะแล้วเราค่อยไปเอาคืนทีหลังดีกว่าเพราะว่าเดือนนี้เรามีโอกาสที่จะได้ดึงสิ่งที่ดีๆเข้ามาหาเรานะคะบางคนนะโชคดีนะคะได้เดินทางไปต่างประเทศนะคะหรือว่าได้ทำงานต่างประเทศสมัครงานอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะ เอาละถึงแม้ว่าจะเหนื่อยยังไงก็มีเงินให้เรามาใช้ให้มันมีความสุขนะคะ แล้วก็ สำหรับคนที่ไม่มั่นใจหรือว่าเผลอทำอะไรที่มันคิดว่ามันถูกหรือไม่ถูกอะไรนะคะท่านสามารถที่จะไปไหว้พระได้นะคะมีไพ่ พวกสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยเข้ามาเยอะเหมือนกันนะคะสิ่งที่เรามองไม่เห็นอย่างเช่น judgment เป็นต้นนะคะ วันพิพากษาโลกนะคะก็คือเราก็ต้องมองไม่เห็นอยู่แล้วนะคะเพราะว่า มันเป็นแค่นามธรรมนะมันไม่ได้ออกมาเป็นรูปตัวตนนะคะทำดีได้ดีทำไม่ดีก็ได้ไม่ดีนะคะแต่ว่าเรื่องคือว่ามันให้ผลเร็ว immediately ก็คือว่าทันทีทันใดนะคะและมีไพ่ The World ก็คือเทวดาประจำตัวของท่านก็ยังโอเคอยู่นะคะ ยังคุ้มครองท่านอยู่แล้วก็มีไพ่ที่ว่าเกี่ยวกับอารมณ์อ่อนไหวเข้ามาก็คือ High Priestess บางทีอิทธิพลของไพ่ก็อาจจะทำให้บางคนรู้สึกว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้นะคะสำหรับคนที่มีคนมาชอบเยอะมากมายเราไปชอบเขาเขาไปชอบเรานะคะก็ การตั้งมาตรฐานอะไรเงี้ยกับเกี่ยวคนที่เราเนี่ยบางทีเราไปตั้งความหวังมากเกินไปก็จะทำให้เรา ไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะคะ ก็เนี่ยน่าจะมีประมาณนี้นะคะก็ถือว่ามีความสุขนะมีไพ่10เหรียญเข้ามาและมีการเดินทางถึงแม้ว่าจะมีภาระค่าใช้จ่ายอะไรก็ถือว่าเป็นไพ่ที่เป็นเดือนที่มีความสุขระดับหนึ่งนะคะ ก็มีคอมเมนต์อะไรก็เขียนมาได้นะคะในช่องของ Khun Me Ong นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกๆท่านมีความสุขมากๆนะคะฝากกดไลค์กด ติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ